ตราดเนือง ตราดเนือง น้ำเย็นสุดๆ ตาดฟาน ออกจากตาดฟานมาตาดเนืองพี่น้อง เคยมาช่วงเดือนหกพี่น้อง ถ้าช่วงเดือนหกนอนยาม น้ำไหลสิลงมาบ่ได้เลย อายฝนมัน อายน้ำมันแห้ง แถวนี้จะเปียกเบิด กล้วยป่า ถ้าขึ้นบ่อย โอ้ย ตัด ยัง ขึ้นมาเลยพี่น้องจ๋า โอ้ย ย่างขึ้นมาก็สิบ่ฮอด หายใจก็สิบ่ได้ หายใจก็สิบ่อิ่ม เฮ้ยสุดๆ สิมาเบิ่งดินพี่น้อง เบิ่งดินบ่าวแก้วก็เลยเข้ามาเฮือนหมู่ ใส่หมู่พาไป อุ้ยดอกไม้มันสวยนะ ดอกอะไรเขาเอิ้นดอกหยังนะ ดอกหยังก็ดอกกุตอง เออบ้านเขาอยู่ในนี้เนาะ บ้าน บ้านเขาอยู่ในนี้เนาะขี้ฝุ่นนะ <laughs> อันนี้คือต้นกาแฟ กาแฟกุหลาบขาว กุหลาบ
นี่จบน้ำกันจบน้ำกันคอนโด โด ไปอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวอยู่
บ้านซ้ายโสดบ้านซ้าย
อยู่ผู้เดียวบ่นะอ๋อ
นี่นี่นี่เขาจะได้เมียเอาบ่นี่เอียมาลานี่มันก็โสดสิติดต่อให้
โสดเด้อติดต่อกับแม่
มันอยู่ในสวนบ่ อืม
เออ
ไปถึงไงเราย่ามอยู่
เออตะกี้อยู่กับ
อยู่ผู้เดียว
ตะกี้อยู่กับแม่เฒ่ายงแม่เฒ่ายงเพิ่นเสียแล้ว
อืม
เอออ้ายเพิ่นไปอยู่ภูดินแดงอ้ายบุญเรือ อันนี้หลานชาย อันนี้ก็หลานชายลูกเอ้ยอันนี้น้องพระหลานไพ่
เมียบักนี้
อืม เพิ่นว่าจากเบิ่งดินอยู่สายอีพ่อก็ว่าจากเบิ่งจากมาแต่โดนแล้วระวังเสียน้ำหลังอะไรลูก
เออ แล้วก็อยู่ผู้เดียวนะ
เออ
ที่ดินบักกว้างๆหนึ่งโอ้
ไอ้น้องเขาก็มีครอบครัวไปบนมันลูกใต้หล่า
ที่ดินให้เป็นเฮกตาร์ยาวลงพูนติดกับโรงเรียน
เออ
ไปเตงสิแบ่งขายเฮ้ยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ด
เธอน่ะมีสวนสามตอนอยู่ภูดินแดงสองตอน
เออ
อืม
ที่ดินเธอน่ะหลาย
หลาย
อืม
มีไผซอยใส่เจ้าบ่อยากมาอยู่บ่
ที่นี่ก็เป็นเฮกตาร์ยาวลงพูนเนาะ
แม่น
เออ
บ้านก็อยู่คนเดียวจ้า
บ้านก็อยู่คนเดียว
บ้านพร้อมที่ดิน มันบ่หน่อยคือเด้อบัดนี้ปิดโรงเรียน
ขายก็บ่แม่นได้นิดหน่อยนะเว้ยเนาะ
รักกันนี่บ่ชื่อรักกันนี่ เออชื่อรักอันนี้เอาเด้อบัดนี้นะ
จ้าจื้อรักอันนี้ รักสัญญาณ ถ้าขายนี่ก็บ่แม่นได้นิดหน่อยนะเว้ยเนาะ
อืมอืม
ติดถนน ติดโรงเรียน ฮอดพี่น้องเอ้ย ที่ดินเพิ่นที่ดินบ่าวแก้วพี่น้องติด นี่ จากฝั่งนี้มา หาฝั่งหัว <laughs> ฟินิก ถ้าบ่ได้ขายสิมาเฮ็ดธุรกิจหยัง บ่เลยคือแนวใด บ่ต่อ บ่ใส่หัวแล้วก็บ่เอาเด้อเพื่อสิมาฮอดบ่ลูกไหลขึ้นฮอดคอแล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่หน้าดินเนาะตั้งแต่หน้าดินเข้ามาพี่ที่ของเพิ่น เคยจนเขาเฮ็ดทางเข้ามาพี่น้องเอ้ย จริงๆบ่แม่น เฮ็ดทางได้นี่ จุเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดหัวลัดไว้เด้อพี่น้อง ดินเพิ่นเบิดทางนี้พี่น้อง จากหน้าทางมานี่
เบิ่งเบิ่งสิเปิดให้เบิ่งมีอยู่มีรูปอยู่
คือมีแต่ขยะทะยางเข้ามาผัด
เขาจะสีอันนั้นเด้ ก็ต้องหาผู้มาเบิ่งนำ
บนที่เมียมันอยู่ในหากยามฝนล่ะมัน มันยากมันอันนี้ล่ะพากระถิ่นไปอยู่นี้ จะมาเขาดุดวางอันใหม่
คือฮอดไวแท้
เนาะ
อันตรายแล้วสิได้จมให้แต่
มันก็ต้องได้จงคนละข้างแล้วกับดิน
แล้วมันยามมันก็ฮอดดินเขานี่แหล้วแล้วมันก็ยามไปพุ่นส่วนพุ่น
สิบอกกันโดนแล้วนี่โอ้
ก็เลยเติบเข้ามาก็
ฮอดนี่บ่ตกลงนะ
นี่แล้วฮอดนี่แล้วก็สุดนี่แล้วนี่
อ๋อฮอดนี่
มันก็ซื้อลงไปนี่
แล้วก็ซื้อลงไปนี้เนาะ
เปิดโทรศัพท์มึงรู้นั่นดูเช็คอัน
เบื้องอันนั้นก็โตโตโตอันนั้นโตโตซะมึงอันเด้
อืม
เปล่า
เฮ้ยถ่ายถ่ายยับทางก็ให้ ให้ยับคนละฝั่งกับของเขาเจ้า
เนาะคนละข้างคนละครึ่ง
บ่ได้โทรโทร
แม่น ถ้ายับทางก็จะ พวกที่อยู่ในก็ต้องเสียเงินให้เฮาได้นี่
อืม
เพราะมันบ่ได้เป็นเส้นทางอยู่แล้วสแมน
เออคือทางเข้านะ
ก็ปลูกได้อยู่เนี่ยเขาปลูก
เด้นี่กาแฟสวนกาแฟ
บ่มีใครมาปลูกนี่
มาไทยมาเถอะนี่ก็โอเคแล้วเฮ้ย
ปรับจัดสรรใหม่มันงามมันก็โอเคแล้วมันเป็นแคมทางนะ
สวนกาแฟเขาเจ้า
นี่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 
ไปไปนอนภูเขาพี่น้อง
ทางแต่ละทางทางเจ็ดสิบแปด มา มาทางนี้ สี่สิบเจ็ด
อ่ะเจ้าขายเจ้าขายขายจ้าขายไปอยากซื้อ เจ้าของที่ว่าล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
ที่นี่ เจ็ดสิบแปด
ทางห้องเขามีอีหลี
เออ
มีทางใหญ่ตัวนี้
บ่ ทางห้อมทางห้อมนะข้างนั่น
ทางนั่น
ข้างนั่นบ่แม่นข้างนี้
เท้าครีมข้างนี้
ข้างนี้ทางคิมทางขาว
ทางล่างเออทางหนาเนาะนี่นี่ดินมันเป็นอันนี้แมันบ่
อืมอืมดินมัน
เนอะไม่ได้
เตทางนี่เบื้องนั้นอันนั้นทางเส้นทาง
อ่ะเจ้าเธอเอื้อยเอื้อยอายอยู่อเมริกาเธออยากชื่อไว้เล่น
พี่น้อง
อากาศก็ดีนะ
ซื้อเด้อดินเบาแก้ว
ๆโอ้ย
มันเป็นอะไรอ่ะนะมันคือมืด
ต้องไปวัดทั้งลุม
แบบ
นั่นแหละ
อ่าอยากขายดินอยู่ปากซองพี่น้อง
ปากซองปากซองเด่นหนาวปากเซ่พี่น้อง
ติดทางเข้าหมู่บ้านทางเส้นใหญ่อนาคตเป็นสีเฮ็ดทางอย่าง
แม่ก็สิ
หน้าทางน่ะเจ็ดสิบแปด
หน้าทางเจ็ดสิบแปด
เข้ามาเนี่ยก็ ข้างหนึ่งสี่สิบเจ็ดข้างหนึ่งหกสิบเอ็ด มันจะบ่เสมอกันมันจะเจ้ยทางล่างน่ะหกสิบเจ็ด
แต่วันในที่ดินยังบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องยังมีไม้ยังมีป่าอยู่เนาะมูลค่า
มูลค่าใน inbox น้ำลังเด้อพี่น้อง
อินบ็อก เว้ามาทางอัน
เนื้อที่นะสามสิบแปดอ่าสามพันแปดร้อยห้าสิบตาเมตร สาม
ใครสนใจก็
สามไหล่ปลาย
ทักแชทมาหลังไมค์หลังกล้องเด้อจ้ะโอเคเนาะมาต่อรองกันได้จ้ะ แบตก็สิเบิด
ไปเบิ่ง หวานเบิ่งข้างนั้นสิไปไสนะ ยังดินเขา ก็ไม่เอาแล้วแต่โดนแล้วเนาะเขาปลูกแต่โดนแล้วอันนี้เขาก็ปลูก
ตัวว่าว่าฝนบางอันนั้นเด้ซ้อนั่นเด้ตุก
เขาจะซื้อแล้วบ่
เออตัวพุทโธ
เฮ้ย พี่นี่ก็มึงเผาขายกูบ่มาอยู่กับมึงดอกมึงเผาขาย เด็กเห็นถีน้ำย้วย นี่ ตอนนี้แหละพี่น้อง ตอนนี้จากหน้าทาง ฮอดนี่ เพิ่นซื้อมาไว้ มาหลายปีแล้วพี่น้องประมาณยี่สิบปีแล้วเพิ่นซื้อที่นี่ไว้นะ ตั้งแต่สมัยเพิ่น มาเรียนอยู่ปากเซพุ่นล่ะ จากฝั่งนั้นมาหาฝั่งนี้ตอนหนึ่งนะพอดี ล็อกหนึ่งเสียแล้วก็ได้ ล็อกหนึ่ง สรุปกลับมาหอดปากเซจ้า
ขึ้นละบ้าน
โรงแรมหรูหราก็ได้
พันบาทบ่
สิหาบ้าน
ไปไปไปฝากตัวโรงแรมตัวเบาๆนั่นก็ได้
หาบ้านพักหาโรงแรมพักแถวนี้พี่น้อง สินอนอยู่ปากเซเนาะมื้อเช้าก็สิไปส่ง
แล้วมามาพิงเต็นท์ทางหน้าทางหน้ามันก็เป็นโซฟาอยากไปนั่งฟังเพลงก็ได้
ส่งพี่เขา
แล้วก็มีไม้พิงเต็นท์นะครับก็แบบ
ขาม
นี่ไงโรงแรม ไม่มีก็ยากเลย
เริ่มเย็นแล้วแถวนี้น่าเที่ยวจังเลย สถานที่เขาออกกำลังกาย
มันสวยสลับ เรียกของเขาไหม อืม
จอดได้
เบิ่งทางหลังเลย
สุดท้ายกลับมานอนปากเซพี่น้อง สิมาหาพักโรงแรมแถวนี้ละจ้า พอมื้อเช้าก็สิได้อั่น ไปส่ง พี่เนกแล้วก็กับหลานเพิ่น อยู่ ซองเมกเลยนะพี่น้อง สิเขาไปนั่งร้านนาเหรอ ไปนั่งกินหมูจุ่มอยู่บ่ดีกว่าเหรอ
เอาเขาไปอยากกินลาบปลาเพราะอยากกินหมูมันนะ
สุบนที่เขาไปหากินอันลาบบงลาบป่า เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะก่อนนะจ๊ะ ย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศ ด้านข้างหลังจะเป็น หมองเขาเจ้าออกกำลังกายพี่น้อง หมูจุ่ม ตอนแรกก็ว่าสินัดเขาบาสุกออกมาเล่นแต่ แต่ก็ เกรงใจเพิ่นเนาะย่านมันไกลเด้จากบ้านเพิ่นลงมา ปากเซก็หัวใช้เวลา หลายกิโลเติบพี่น้อง ก็เลย ก็เลยได้แค่แชท บอกกันว่าเออ มาเที่ยวเฉยๆอ่านไม่ได้แวะหาเด้ออย่างแค่นั้นเองจ้ะ เขามากินข้าวแล้วก็สั่งสีเขาไปหาบ้านพักเนาะ เพิ่นว่าร้านนี้ลาบปลาแซ่บ พี่น้องนะ <coughs> อันนั้นสะพานหยังเฮ้ยนะ
สะพานลาวนี่แหละข้ามไปในกับปากเซคือเก่าอันนี้ภูสะเหลาอันนี้ต้องบ่เคยข้ามไปบ่
อ๋อนี่ภูสะเหลา
ทางไปวัดภูอันนี้ต้องพุ่น
แล้วก็ข้ามลงไปหันช่องเมฆ
สองเมฆซื้อไปพุ่น
อ๋อลงไปทางพี่เนาะ
อืม
มือนะฮะต้องข้ามไปทางนั้น
ข้ามไปหันซื้อไปเลย
อ๋อ จำอะไรสะพาน
ที่เลี้ยวเห็นผ้านั่นมันภูสะเหลาวัดภูสะเหลา
สะพานเมื่อก่อนก็ไม่เห็นมีไฟแบบนี้
เห็นบ่ผ้านะเห็นบ่ผ้าถึง กับไพ่ซ้ำนี่แหละ
อ๋ออันนี้ ภูสะเหลา มองเขาย่างออกกำลังกายเนาะ ย่างเล่นชิวๆจ้า ไม่หีบนะ เปิดมือได้มั้ยท่านได้ ย่างชมวิวก่อนพี่น้อง จากไปหา บ้านพัก หาโรงแรมพัก บรรยากาศดีนะ มองเข้าอันวิ่งออกกำลังกายพี่น้องมาพักโรงแรมนี่พี่น้องเอ้ยห้องสิบแปดนะคะอำลาจะนอนพักห้องเบอร์สิบแปดคนเดียวจ้ะ
นี่ใกล้ๆนั่นของสิบสี่นั่นชั้นสอง
ไปขึ้น
เดี๋ยวนี้ทางของเขา
ของเขานะ เมื่อเราลงมาส่งสการก็มานอนในนี่แหละแล้วก็มานอน
เคยมานอนนี่ไหมวะ
มานอนเมื่อลงมาส่งสการนั่นพอหมู่นะ
อ๋อโรงแรมบ่อแก้วเคยมานอนนะจ๊ะ
แล้วนอนที่นี่ตอนมาเอาไปเสียบแต่มุมแล้วก็นั่งถอดออก
นางจะมานอนไก่หมูแท้ละพี่น้องนอนแจ๋สุดคืนนี้นอนคนเดียวเจ้า คนเดียวเจ้าค่ะ เบอร์ห้องสิบแปดสิบถือกันเลขลาวป่ะจ๊ะ ชื่อเลขลาวมูลสามสิบพันกีบสาวบาทสาวห้าบาทพี่น้องจ๋ามันลาพาจากกันนะจ๊ะสวัสดีค่ะ Good night.